มาดูเรื่องการหารสังเคราะห์มั่งตอนนี้มาลองฝึกนะครับเป็นแบบฝึก หารสังเคราะห์เราก็ตั้งสัญลักษณ์ก่อน ก่อนอื่นต้องเมื่อวานนี้ครูให้ข้อระมัดระวังยังไงนะ ว่าดูว่า ดีกรีเนี่ยตัวแปรเนี่ยเรียงเลขยกกำลังเรียบร้อยหรือยัง เรียงครบไหมครับ
ครบค่ะ
ครบนะมีสามมีสองมีหนึ่งมีศูนย์เนาะ ศูนย์ก็คือ x กำลังศูนย์ไม่มีไม่มีตัวแปรนะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็นำหนึ่งใช่ไหมก็หนึ่งอะไรอีกคะ สาม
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 สอง
แล้ว สอง
สอง
จับตัวนี้ไปเท่ากับใครคะ
ลบหนึ่ง
ไปเท่ากับศูนย์ย้ายข้าง x x จะได้เท่าไหร่คะ
ลบหนึ่งค่ะ
ลบหนึ่งครับ
ลบหนึ่งครับเพราะฉะนั้นเอาลบหนึ่งมาเป็นตัว เอาไว้ข้างหน้านะ เอาเริ่มต้นครับดึงใครลงมาก่อน
หนึ่งค่ะ
หนึ่งค่ะ
เอาเนมเอาเนี่ยเสียงเนมแล้วกันเอาใครก่อนคะดึงอะไรลงมาเนม
หนึ่งค่ะ
หนึ่งนะครับคูณขึ้น
เป็นหนึ่งค่ะ
เป็นเท่าไหร่คะ
หนึ่งค่ะ
อืมใช่เหรอ คูณขึ้นได้เท่าไหร่คะ
ลบหนึ่งค่ะลบหนึ่งลบหนึ่งลบหนึ่ง
ลบหนึ่งบวกลงครับ
สอง
สองนะ คูณต่อไปครับ
ลบสองค่ะ
ลบสองบวกลงครับ
หนึ่ง
หนึ่งคูณต่อไปครับ
ลบหนึ่งค่ะ
ลบหนึ่งค่ะ
ลบหนึ่งบวกลงมาครับ
หนึ่งค่ะ
เหลือหนึ่งครับตัวสุดท้ายคือใครคะเนี่ย
เศษค่ะ
หนึ่งครับ
หนึ่งค่ะ
น่ามี
หนึ่งครับ
หนึ่งนะครับหนึ่งตัวนี้มีสถานะเป็นเศษนะครับ ครับ ทีนี้เราก็ไปดูว่าข้างบนเราเนี่ย ตำแหน่งเนี้ยมันเป็น x กำลังสามใช่ไหม x กำลังสอง x กำลังหนึ่งแล้วก็ x กำลังศูนย์ใช่ไหมคะ นะครับพอเวลาได้คำตอบมาดีตัวเลขมาสามชุดนะฮะสามตัวเนี้ยตรงนี้จะเหลือ x กำลังสองนะครับ อันนี้ก็เหลือ x กำลังหนึ่ง x กำลังศูนย์นะ ก็เติมเลขหนึ่งเข้าไปเลขสองเลขหนึ่ง เชื่อมกันไม่มีเครื่องหมายลบเป็นบวกหมด แล้วก็จะมีเศษเป็นอะไรคะ
หนึ่งค่ะ
หนึ่งครับ
นะครับ พอเราไปเขียนทำได้อย่างนี้แล้วนะครับได้คำตอบก็จริงนะ นะครับ ตำแหน่งข้างหน้านี้จะกลายเป็นอะไรคะเนี่ย เราเรียกเขาว่าอะไรคะ ผลอะไรคะ
ผลลัพธ์ผลลัพธ์ค่ะ
ผลลัพธ์ครับ
ผลลัพธ์นะครับ และตำแหน่งนี้จะเป็นเศษ ก็ไปเขียนสมการได้เขียนว่าไง ตัวตั้งคือใครคะ x กำลัง
สาม
ดูโจทย์
สาม
x กำลังสามบวก
สามเอ็กซ์
สามเอ็กซ์กำลังสอง
สามเอ็กซ์กำลังสอง
สาม x กำลังสองบวก
สามเอ็กซ์
สอง
สาม x แล้วก็บวกด้วย
สอง
สองถูกใครหาร
เอ็กซ์บวกหนึ่งค่ะ
บวก x บวกหนึ่งและเท่ากับเท่าไหร่
x กำลังสอง
x กำลังสอง
สอง x บวก
ก็ผลลัพธ์ใส่ บวกใครคะตรงนี้ก็ได้หนึ่งเลยนะ
บวกหนึ่ง
x กำลังศูนย์ก็หายไปเลย เศษละคะ
บวกหนึ่ง
บวกหนึ่งอ่าต้องมีส่วนด้วยนะครับการสร้างสมการอย่าลืมส่วนนะครับเพราะเราไม่ได้คูณคูณตัวหารขึ้นมาส่วนเท่าไหร่คะ
ส่วน บวกหนึ่ง x บวกหนึ่งค่ะ
อืม x บวกหนึ่งส่วนต้องเท่ากันนะฮะอย่าลืมถ้าคูณล่ะครับมองให้ออกทั้งสองอย่างนะครับพอเวลาใช้จริงมันจะได้ใช้เดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้ขึ้นไปคูณแล้วตรงนี้ขึ้นไปคูณใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นสมการแม่เขาเนี่ยสมการแม่เขาเนี่ยก็จะเหมือนเดิมแต่ตรงนี้จะกลายเป็นผลลัพธ์ครับคูณกับตัวหารผลลัพธ์คูณกับตัวหารนะแล้วตัวนี้จะได้เศษเลยนะครับเดี๋ยวตัวล่างมันตัวล่างมันตัดทอนกันหมดเลยจะเหลือเท่านี้เลยนะฮะครับเพราะฉะนั้นต้องมองให้ออกนะครับคือเราทำทำให้โอบครอบไปเลยนะครับมองให้ออกเลยมองให้ทะลุไปถึงแบบนี้ได้เลยครับไม่ว่าโจทย์ถามยังไงเราก็จะได้คิดตำแหน่งย้อนกลับได้ทั้ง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 สองด้านทั้งไปและกลับครับ
ค่ะ